กำลังอยู่ช่วงทัวร์คอนเสิร์ต สำหรับ สี่ สาว แบล็คพริ้ง จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า และแน่นอนว่า สี่สาวกำลังระเบิดความมันสำหรับการขึ้นแสดงโชว์คอนเสิร์ตที่สนามศุภชลาศัย ช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้บอกเลยว่ามีบลิงไทยไปชมกันอย่างหนาแน่น และเท่านั้นยังไม่พอ โดยก่อนขึ้นโชว์คอนเสิร์ตโรเซ่ ได้อัปเดตสตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพมะม่วงกับน้ำปลาหวาน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า My absolute favorite thing to eat here in Bangkok แปลว่า ของโปรดที่ต้องกินในกรุงเทพงานนี้ทำบาริ่งเปรี้ยวปากไปตามๆกันและมะม่วงน้ำปลาหวานจะขาดตลาดไหม